ชมพู่ อารยาเผยโมเมนต์น้องแอบิเกลกับพี่เลี้ยงสุดหล่อค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่ อารยาและสามีน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์เพราะมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นมาให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอด แถมทายาททั้งสามอย่างน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลก็เป็นขวัญใจของพี่ๆชาวเน็ตอีกด้วย ล่าสุดคุณแม่คนสวยก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักของน้องแอบิเกลกับพี่เลี้ยงสุดหล่อให้ได้ติดตามกันอีกด้วยค่ะ พร้อมกับแคปชั่นนอนน้อยด้วยบ้าจี้ค่ะ ท่ามกลางพี่ๆนั้นเข้ามาคอมเมนต์สนั่นค่ะว่าเกลคงจะติดน้ากัปตันและน้าพลอยน่าดูค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องแอบิเกลนั้นไม่ใช่ใครค่ะ แต่เป็นพระเอกหนุ่มกัปตันชลธรนั่นเอง เพราะหลังจากที่ได้คบหาดูใจอยู่กับพลอยชวพร ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของชมพู่ ก็มีโอกาสได้มาช่วยเลี้ยงเด็กๆอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ จนเด็กๆทั้งสามอย่างน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลก็ติดกัปตันกันทุกคนเลยค่ะ